แล้เลยแล้วก็จนอนีวันนี้บอกว่า1เป็น4วนด็มากค่บเพราะว่าร้องเพลงดีเลยได้กันด้วยในน้องมือสัต์เราทะันในเพลงาขอเสียงดีจะน้องใได้กักเลยนะเลยค่ะเป็นครั้งใรกทีราอได้ดีก็ลองได้ดีพอวันนี้ยิงที่ตัเลวก็ตักตาด้วยด้วยค่ะ และการจับตามไว้เลยนะคะส่วนความพิเศษ <Okay. S 1> ที่เลือกมาให้แป็นแบบในวันนี้นะคะงานของเราในวันนี้นะคะอินดิวซิสควันเดย์นะคะความพิเศษยังมีอีกมากมายนะค, <Yeah. S 1> คเนะค <Yeah. S 1> เดี๋ยวเราพูด,ดคุยทา้งงาน นะะคแต่ว่าก่อนอื่นก่อนใดค่ะขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารนะคะึ้นบนเวทีและกล่าวในสัมมนาเนอยนะคะกับแตนทุกคนนะคะแล้วก็ทีมดีกำจัดน่าด้วยนะคะเรียนเชิญคุณมาเดชโดรายอัปฟ้าผู้บริการแผนพื้นฐานประเทศไทยขึ้นบนเวทีค่ะหรือเซลล์น้ำมันมาเดชโดรายอัปฟ้าสเต้สวัสดีค่ะ Sorry, thank you. Uh, thank you. Thanks all the fans. Thanks uh, for the audience. Thanks. And outside also. also? Yeah. Okay. Thank you. Thanks for all the press people. And thanks for uh, our, our agent partners who are sitting here. And uh, I think team <laughs> members. Team members our agency team members, all the best welcome, welcome, welcome. <laughs> thank you. thank you. very honored to be with you. thanks thank thank for sharing. Sure. up soon as a presenter. and looking forward to the work. thank you. Welcome, Thank you ค h Congratulations to j e l n y โอกาสนี้นะคะขออนุญาตนะคะเรียนนะคะท่านผู้บริหารนะคะคมาเอนะคะมอบของบวนะาะแสดงวาไนี้ให้กับทีมงานนะคะในฐานะแ r a n d Ambassador นะคะอแอคทีวากับสงศาสงศาถือว่าสงศานะนะครับในงานารเื่อของแอคทีวีนะคะสา หล่อใส่ีลพอพายังใส่หินเลยค่ะพี่สาวน้าด้หน้าด้าเลยนะคะสายวาที่นี่ั้งมาตั้งนานทำให้เกิดมาได้เลยนะคะห่อห่อน่ไดุ้ก็จะไม่นอนคะแต่ก็จะกาวมาการพาน้ำัั้งใจในวันนี้แล้วนะคะและแบรนด์เสื้อต้มหมายที่าของเ็มบิวเข้าไปค่ะโอ้ก็ไล้พูดจนแล้ว ถ้าได้แล้วก็อีกสภาพหนึ่นะคะขออนุญาตนะคะเชิญช้อนม้ยเป็นอยด์ตามเ็ินเนะคะแล้วก็จะมีน้าค่ะใด้เนช็อตี่เป็นิสลตที่ช่วยตอก้ำน้าใหนาปกทานนี้ต้องตดอย่ทหน้าเด็ตออ very handsome o so m u m oh my god Yeah, okay. Another talk, please. In one time for you. One, two, three. Oh my god! What a lovely quick talk. Okay. And another talk, is The selfie one. Mr. Manage, please. Another talk is a selfie. Hi, selfie in the house in Kamal. The next one is the selfie. Mr. Manage and Terminal. Oh my god, I speak English today. Are you guys understand? <laughs> yes, of course. Okay, you speak English all the time. Now, okay. One, two, three. In the back, I can see you. I can see your face. Behind the hard. One, two, three. เราน้วต i c t น r e t ท d a y ี่นี้ัดหมรอนเะคะคพูดว่าอะไรนะคะกเออก่อนนะคะตัวแนปฏิบัตินะคะขอตัวโอเค thank you hand. <laughs> the story, thank you very much นะคะโอเค And it takes part, okay? Yeah. We will talk the out with the belly Yeah. So, oh, take okay. Yeah.